เอาละครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมา เลยครับวันนี้ผมมาเกมครับนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวออนสายพานลำเลียง INH นะครับ อันนี้คือของที่ผมเตรียมไว้นะครับ อันสีแดงคือส่งของ อันสีฟ้าคือขั้นบันได นะครับ อันนี้คือเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ ต้องใช้คำสั่งเสกนะครับ อันเล็กคือบันไดส่งของนะครับบันได ครับมัน ส่งของนะครับ อันใหญ่คือ นี่ครับให้คุณเอาไป นี่ก็อยู่แบบนี้นะครับ สามารถเอาไปทำเป็นแบบรีบขึ้นไปข้างบนได้นะครับ มีอยู่4ทิศนะครับ ใช้คำสั่งเสกนะครับกีบอะไร กีบไม่สามารถเสกนินในตัวได้นะครับ ตัวได้ครับ เขาไม่บอกว่าครับยังไงแล้วก็ยังไงด้วยนะครับ แต่ผมขอลองหน่อย มันทำเป็น ที่สูงของสูงเลยพวกนี้เนี่ยครับ อันนี้เวอร์ชัน เบต้านะครับ ที่ผมเล่นไม่จริง mod นี้คือต้องเล่นเวอร์ชัน 1.16.220 นะครับ อันนี้ผมเล่น 1.16.221 ครับ เอาละครับ ผมขอฝากเซิร์ฟเวอร์เอาชุดรอบของผมในมี2เซิร์ฟนะครับ จะบอกมันขึ้นรอบ ขึ้นลูกไว้นะครับ บอกไว้นะ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อยู่เกนเอส
แล้วก็ห่างหายไปเหมือนคนไม่รู้ใจ
เพราะเชื่อใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยอยากกระวนกระวาย